กำนันเรียก
จากข้างเดียวอะ
จบจากรุ่นนี้ครับไดเล็กอีซูซูครับเตรียมรถเลยนะครับไดเล็กอีซูซูเตรียมรถเลยนะครับจบจากรุ่นนี้นะครับไดเล็กอีซูซูนะครับเตรียมรถเลยนะครับหวดต่อเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ไดเล็กอีซูซูจะเป็นรุ่นต่อไปนะครับเตรียมรถได้เลยนะครับไดเล็กอีซูซู
ใช่ แตงดังอยู่ จบนี้เบิร์นเบิร์นไม่ได้
จบจากรุ่นนี้นะครับไดเล็กอีซูซูเตรียมรถเลยนะครับเราจะทำการแข่งขันต่อจากรุ่นนี้นะครับ หมายเลขหกกับเจ็ดแปดเก้านะครับหญิงที่สามนะครับ มาดูกันครับคู่นี้ โอ้ยเจ็ดแปดเก้าออกตัวทีหลังนะครับแต่ขึ้นไปแล้วครับ เหยียบขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นเห็นครับ